ของจังหวัดลาว
ของจังหวัดลาวนะครับตัวนี้
สร้างง่ายๆก็คือเกี้ยวแดงดำประกันลงกับปรมาปันนี้เลย
คือให้โจทย์แกไปว่าเกี้ยวแดงดำปลากั้นลงตึงแล้วแต่ว่าอีตัดมาบันเรือ
ครับ เดี๋ยวเดฟเล่นไหม มันครับ
ไม่มีไม่ได้นะเพลงนี้นะครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าไปเสื้อซี่เลยกันนะ
ครับ เวียน ปานุปั้นลุงเตียวเล่เล่ทิพลุงเตียว
เออใจใจ ใจใจปานุปันก็ลงแตวคือ คือส่วนใหญ่เราจะไปติดตานั่งในซีดีแต่ส่วนใหญ่คือนี่ก็คือว่าเมื่อในเรื่องนั่งเตียวโดนอากาดินนะครับ
ครับ ใช่พี่นัทเป็นคนตั้งคือรูปเนียนเป็นเอ่อรูปตำรวจจังติงเป็นคนตัดในเพจอาจารย์นักรินถึงที่เขาได้เรียกจ่าร่มโปนนั่นก็ว่าอยู่เหมือนโปบุ้ม
ฟอน อ่า โอ
ถึงกับผู้นี้ก็เรียกจ่าร่มโปนกันเม็ดตั้งนั่งตีนนั่ง
้ เอ
โลตัสเลย
อ ส่วนใหญ่เรียนเนียน ส่วนใหญ่จะมีกันมากนะในในจังหวัดสงขลาเกือบตุกนั่งมีมีมีต่างเม็ดเลย
ครับ อาจารย์ตาก็ตัดอยู่กัน
ต่อไปกับ
อันนี้รูปเต่าผู้จุ่งครับก็แบบตัวตัวไป ที่เขาตัดกันในในในบ้านเราแต่ผมไม่รู้ที่มาที่ไปน้องมาจากใกล้
เอ่อ นี่นี่เอาจริงๆว่า หนักครอบวัวแบบนี้นี่
ครับ
เราจะไม่ค่อยได้เห็นมากเพราะว่าถ้ามีอันคือว่าเป็นโยดโยดเป็นนาคแต่ส่วนเยอะ
ครับ
เอ่อรูปนี้อันถ้าจำไม่ผิดปีเคยเห็นจังติงตัดกัน
โอ้
อ่าจังติงจังติง
ครับเคยเคยเห็นในเพลงเพลงอาจารย์เพลงเพลงก็มี
อ่าจังติงอ่างทองคือชาวผู้ชงนี่คือส่วนใหญ่ว่านั่งในจังหวัดสงขลาเมื่อก่อนนั้นจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเกี่ยวโยงกับพญานาคมา
ครับ ครับ
นะครับไปเมืองบาดาลเจ้าอ่าพญาปุกจุงมีลูกเศร้ามังเลยมัง นี่ของนี้จังไรนี่ครับ
ปูเจือกับรูปนี้
จังเจือจะนะนะครับ
ทำไมผมเด็กๆผมนึกว่าราชาใช้หมวกกันน็อกมันเปลือก
<laughs>
ผมกับไปเรื่อยกันตอนนั้น
อ๋อมันธรรมดาอยู่แล้วเนาะก็คือเราไม่ได้รู้ว่าตีไปตีมาพวกเรื่องแต่ว่า ถามว่า ถ้าเราไม่มีในเรื่องอีแล้วนั้นก็ไม่รู้ตัดไว้ใจนายกนะแต่พูดถึงแต่ว่าถ้าในนิยายเรามีอะไรเรามีอันเราตัดใส่ไว้ได้เราตัดตังไว้ได้
ครับ
อ่าตรงนี้ก็ไม่ผิดตรงนี้มันอยู่แต่ว่านั่งอีหยิบเหลืองเลยมาเล่น
นี่เจ้าเมืองกูนี่ครับ ตัวนี้เป็นเพลงของจากเอียดอ้วนไรแต่ว่าอยู่ในเพลงนั่งมาหนัก ถึงผมก็ไปใต้ลาว
โอ
ถึงใต้ไปถึงที่นี่ก็ชุ่มชวนมังมาชุ่มชวนมังถึงไอ้พี่แจ็คช่วยดีไอครับถึงไอ้จังรัฐตัด
้ อ่า
มีแบบจังเวียน
โอ้แต่คือเจ้าเมืองนี่มา
ครับไม่
แบบนึง
ครับ
นางเมืองนี่มาแบบนึง
อันนี้มาจากเพลงลุงรินแบบ
โอ้แต่ว่าคือเรามาใส่หลายเสื้อเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ากันเนาะจริงๆเนี่ยมันมีอีกคู่หนึ่งแต่ว่าเจ้าเมืองของสงขลาจะเป็นว่า เจ้าเมืองนางเมืองนี้ถ้าสังเกตเลย อ่าเสื้อสีแล้วก็ลายแล้วก็น่าจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ครับ ครับใช่
อันนี้คือขู่เนียนไหวว่าคำเนี่ยนะยกนะ
อันนี้รวดมาตำเมืองโรงพี่โปครับ
อืม
ผมไม่เลี้ยวเตะเคยหยิบมารวดมาคุณตีเขาหยิบเขาหยิบเมืองไหนผมก็เล่นเมืองกัน
แต่แต่อารมณ์
ครับไม่วันเตียงก็
อืม เนี่ยครับเดี๋ยวผมบอกเกริ่นไว้เล็กเดียวว่าส่วนใหญ่หนังสงขลานี่ก็จะมาในลักษณะแบบนี้ จะหนังเมืองนี้ จะไปอีกแบบหนึ่งเลยไปอีกปันหนึ่งเลยแต่เจ้าเมืองนี้ก็เหลียวเตะไว้ใส่เสื้อเลยคือมันก็ข้าวกันอยู่เตะแหละ
ครับ
อ่าซึ่งนี่จุดนี้อันเคยตัดนี่น้อง
อ่าตัวนี้จังเวียนแต่ว่าเบบก้งนั่งหุ่นเลือด เพราะว่าตาเติบเติบพวกมันร่อยดี
โอ้ อ่าตาเติบเลยครับ
ครับ ใส่โปรเคน
ใส่โปรเคนอืม
ราชาหนักรบ
อ๋อ
ลุงยินว่า
ราชานักรบ
เป็นไม้อยู่สามปีพี่ปอตัวนี้
ไม่มีครู
คือผมผมตัดมาเบบเบบตัวนี้ถึงว่ามันโป่งถึงมันไม่ได้สู้รถ ถึงผมเปลี่ยนเหลวเปลี่ยนลาวถึงรถไถก็มาจบที่ลงรัด
อ่า อ๋อนี่คือร่องรัด
ครับ ลงรัดปึงตะไม้นะว่าปีนี้ปียกโอเป็ดโอเป็ดไม่ได้เกี้ยนตี
ซึ่งตัวเนียน ถ้าเราเซิร์ฟแล้วนี่ คือส่วนใหญ่นักสงขลาจะ
ครับ
มาแบบปะเนเป้ คือเปลี่ยนปลูกกันเป็นไปได้มายกตัวนี้
ผมว่าน่าจะเป็นไปได้พี่ปอเพราะว่าน่าจะเป็นง่งจังซาลีมากกว่า
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าเราสังเกตเลยหนังเมืองตัวเนี้ยจะเป็น เหมือนเมืองแม่ไม้อะไรก็ได้นะเพราะว่า
ครับ
เล่จากจุดติดไฟนะครับก็คือว่า
อมอมอมปานาง
อมปานางซึ่งจะเป็นจุดเรศเลยนะนี่คือว่า
ครับ เหมือนจุดละโคนจุด
จุดจุดนั้น
มีมีประวัติลาวพี่ปอรูปนี้รูปนี้
ราชินีปันนี้เราจะไม่ค่อยได้ยินกันต่อใดนะ
จังเจือครับแต่ว่าอยู่ในเป้งปีนัด
โอ
ปีนู่นนัด้เราถึงอ่ะ นั่งก็ออกมาให้
คือส่วนใหญ่อันตาออกันคือว่าจะเป็นโบแม่นมโบ
ทีมงาน ครับ ครับเป็นเมียหน่อย
เมียน้อยเป็น น้องนางน้องอ่าราชินีอะไรแบบนั้นเนี่ยนะ
ครับ ครับ พระนองนางตื้อ
อ่า เนี่ยครับคือความละเอียดของหนังสงขลานี่คือผมจะยอมรับสิ่งหนึ่งว่า ถ้า ออกหนังเมืองแล้วคือก็จะไม่ออกหนังเมืองสองตัว
ครับ
อ่าถ้าเป็นราชามีเมียน้อยก็ว่าเป็นน้องของราชินีว่าน้องของเจ้าเมืองนี่ก็จะเป็นรูปทรงวันนี้มาไม่ใช่มงกุฎ
ครับ
อืม
คือเลียวเลียวเตะ การดูริของนายนั่งว่าชอบแบบไหนครับมันไม่มีพิษไม่มีทุกข์เพราะมัน
ใช่ใช่ใช่ อืมถูกต้อง
ดังเดิมคือฉังซาลี เพลงตรวจกันเลยครับนี่ตำนั่งสนุกตำนั่งเมียหน่อยเลยได้ปี
โอ้ นี่คือฉางซ่าลีเลยเนี่ยเนาะ
อ่านี่จังกิจกับแต่ว่าเบบเบบเดิมเบบเดิมอ่าครับนี่ไปซื้อบาลุงหยิบตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าเราจะเห็นได้ในในหนังสงขลาแต่ถึงว่าไม่มีในซีดีแต่ว่าถ้าเคยมาชมหนังสงขลาก็คือว่าทำเป็นนิยายจักจักวงวงส่วนใหญ่จะออกรูปนี้
ครับ ครับ เมอูมาเมอูมา
อ๋อ
เมอูมาพุงทันปันซิงครับ
เมลมาก็คือ <coughs> แม่นางเจ้าบ้านนั่นน่ะนะ
กับนางเจ้าบ้าน
คือรูปเนียนแต่พูดถึงว่าจังไรเนี่ยยกนี่
นี่จังตี้ลาวครับนี่ปียกช่องจังตี้
โอ
จังตี้โปอัตตั้มเล็กนู้
้ นี่นี่เล่เล่ได้ว่าจากนกจากการลงซี่จากการลงมีดนี้
ครับ ครับ
อย่างอย่างฟอดเลยตอนนั้นยังไม่ค่อยละเอียดแต่ใดที่ นะครับนี่
เบบโกจังตี้กี่เกียวตามเรื่องของจักของเขา
อืม
อ่ะเขาถามว่าได้ไหมผมว่าได้ได้พี่เพราะว่าไอ้เสือที่จมนี่อย่างเดียว
โอ้คือต้องการเรือที่ซ้อม
เสือที่จมอย่างเดียว ตัวนี้จังเวียนกับแต่ว่าแบบจังเลือดคือบ้านอาจารย์นครินทร์นั่นแต่ว่าก็ไหว้ครูปีโป้ในนั้นก็จะเอารูปสีมาถึงก็เคยจะป้ารูปอะไรก็ชุดเหลี่ยเตะซึ่งลุงเลือดป้ารูปกุมารมาซึ่งกับผมวินซึ่งกับผมไอ้ตาเวียนตำซึ่งก็สไตล์ผมลาวโอ้ยเหมือนเลยตาเวียน
อันนี้ เอาไว้เหมือนเป๊ะ
เหมือนปอกปอกเลย
โอ
ตาเวียน้ว่าไม่รู้ไล่เสื้อนี่ทำอย่างตายว่ะ
อ่าถ้าสังเกตลายเสื้อนะครับจะเป็นลายเสื้อเอ่อโดกหรือกาโตนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเปลกไปซึ่งหน้านี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของ
เป็น signature จังเวียน
เออเป็น signature จากเวียนแหละครับผู้ออกแบบก็คือว่าจังบุญเลิศหรือว่านังบุญเลิศโซนากาดิน
ครับหนังบนเรือ ช้อนอากาลิน
ตัวนี้พูดถึงว่าใจ เรื่องไหนเป็นพระเอกเรื่องไหนมานี่
ส่วนมากเจ้าใจอโนไทยพี่พ่อเรื่องงามชิ้นงามสวยครับ
โอ้ มันมันจะอยู่ตรง
ครับ
เบลอเบลอโบโบตะกิดอ่าตรงซื้อซื้อตะกิดก็เรียกว่าตรงซื้อซื้อตะกิด
ครับ จังหวัดยุคลาชุดมีรอเรือเลย
อ่ามีรอเรือเรือนะครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ที่มาที่ไปคือพี่แจ็คเขา เขาดีเขาคิดเปลี่ยนกันก็เอาวัวจังอื่นมาใส่ตัวนี้ซึ่งผมถ้าจำไม่ผิดเราว่าตัวนี้จังเอียดซึ่งนามนี่เราว่าจังเยือจังตาอะไรสักสิ่งหนึ่งพี่บอกก็ก็เดี๋ยวตัดนะถึงผมว่าผมผมก็เอามาตัดนะก็ว่าก็ชุดเหลียวเอกไอ้จังรัดลงมือ เนี่ยครับไอ้ล่วงทำไม
แต่ คือแต่เห็นนะครับว่า ลักษณะมันจะแปลกไปจากรูปทรงคลาไปอีกคืออีกแบบหนึ่งเลยนะยกนะพอเราเอามาผสมผสานปุ๊บ อันนี้มันก็จะให้อารมณ์ก็เรียกว่าให้เรายักมีความใหญ่เล่นขึ้นอ่า
ครับ มันเปิมเปิมกำลังลาว ของจังรัดลาว
ของจังหวัดลาวนะครับตัวนี้
สร้างง่ายๆก็คือเกี้ยวแดงดำประกันลงครับปรมาปันนี้เลย
คือให้โจทย์แกไปว่าเกี้ยวแดงดำปลากั้นลงตึงแล้วแต่ว่าอีตัดมาบันเบือ
ครับ เดี๋ยวเรียบเล่นไหม มันครับ
ง่ายดีเหมือนกันครับคือวิธีนี้เอาไปเอาไปลองใจเลยได้ครับกับน็อตที่เรือไปไอ้กับน็อตบุคลิกลักษณะไปไอ้ตีเรือเลยแต่จังมัน
ครับ
มันมันจะออกมาอีกรูปแบบนึงนะนะแต่แต่ว่าเราไปบอกว่าอ่าตาบิดตะกี้ปากบูตะกี้นูมันไม่รู้นะปีมันทั้งรูปหนังกันนะแต่ทั้งหมดอะปีทั้งรูปหนังกันปีจะบอกว่า เอารูป ใจโกง อ่าเบลอกับแม่มันเลยตั้งแต่เรื่องคือว่าจังก็จะ หลังสั้นมาเราเองคือเราตั้งโจทย์ไปไอ้มันก็จะเป็น signature ของเราไปรูปแบบหนึ่งเลย
ใช่ครับ
อ่าตามใจก็ตัดเปลี่ยนไหนมาให้แหละ
เคยเรื่องมากเดี๋ยวก็ไปทำไมถึงหลังๆไม่เรื่องมากเลย
เอ อนี่แสดงว่าเข้าใจแสดงว่าเข้าใจ ตัวนี้พูดถึงว่านั่งตรงกล้า ไม่มีไม่ได้นะเปลี่ยนนี้นะครับแต่ว่าเรียเตะไว้ไปเสื้อซี่เลยกันนะ
ครับ เวียน ปานุปั้นลุงเตียวเล่เล่ทิพย์ลุงเตียว
เออใจใจ ใจใจปานุปันก็ลงแต้วคือ คือส่วนใหญ่เราจะไปติดตานั่งในซีดีแต่ส่วนใหญ่คือนี่ก็คือว่าเมื่อในเรื่องนั่งเตียวโดนอากาดินนะครับ
ครับ ใช่
แต่ของหลงเตียวมันจะเสื้อที่น้ำเงินเนี่ยนะ
ครับ
ตัวโนอ่าปลายปลายเอกปีเรียกปลายเอกโปโก้เลยนี่
อ๋อลูกเสือลูกเสือ
อ่า เออมัน
ตัวนี้ก็จังตี้ลาวครับ
นี่ จังตี้ลาว
จังตี้กับเนี่ยมันคู่กันแต่ว่าตัวนี้เล่นอยู่ ไล่ไล่โรงเลยซึ่งตัวนี้เพิ่งมาเล่นได้ปีนี้เพราะว่า
อื ม
เขาทำเสร็จแล้วซึ่งเขาทำมือชุนนะซึ่งเขาไปทำไม่ได้อ่ะ
โอ้คือ
ซึ่งตากันดี
คือไม่ไม่มือไม่ได้ไงแต่ว่าไม่ได้เล่น
ๆครับ ครับ
โอ
ก็คือผม้ไปเห็นในของอาจารย์นครินทร์ของอาจารย์นครินทร์นั่นจังเวียนแกจะทำใจจนแกเล่นเล่นอยู่บ่อยกันตรงตรงนี้เป็นเพลงของตาเวียน
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่จะเห็นอยู่เลยรูปนี้เหลืองตะวันละฟ้าเลย
ครับ อ่าใช่ครับใช่
นี่ครับ
รูปนี้เขาเขาว่าจังชามังจังตามังกะนางอารีโซนครินทร์ไงมาครับ
เป็นรูปอะไรเนี่ยครับรูปนี้
เป็นรูปพระเอกตุปิดนาคเปื่อยโพงรูปเป็นรูป
อ๋อ
อะไรแบบนั้นนะพี่พ่อครับ
อ่าอ่า ซึ่งชายเล่นนั้นชายเล่นเหลืองไรเออว่าใช่เป้งไหมรูปนี้
เล่นเรื่องกำมันสัญญาครับตอนทุกตายพระเอกตุนางนาคปนปิดถึงก็เป็นปันนี้
โอ้
จบพอดีเลิกกลางบ่อนออกรูปนี้
อ่า ได้ได้ออกมั้งอะมารูปนี้
ออกเลยครับออกเลยออกสองคืนสามคืน
อ่า <laughs> คือ
แต่ว่าช่วยรูปนี้ก็คือดับเรื่องได้เลยเลิกเน่
นักเออดับ ดับแป้งได้เลยนะนะครับ
ครับ รู้เรื่องแล้ว รูปนี้เปลกตาละกิจสำหรับคุณที่ไม่ไม่เคยยินนะครับ
เออ เออเออ
รูปนี้คือรูปใจสุ่งสุ่งจังลาบแต่ว่าจังต้าอ้วนเขามาทำอยู่ในอยู่ในเพลงนั่งญี่ปุ่นจิวจันนึงอะพี่แจ็คก็ไปถ่ายถ่ายรูปมาถึงผมเห็นถึงผมจบซึ่งทีนี้ผมไงจังปงจังปงนี่คืออ่านั่ง นั่งอริยวัตร
อ่ายุ
ชิมประเสริฐหรือว่าโซนครินทร์อยู่นาธรรม
ยุยานาทำยาลา
ครับแต่ว่าแก แกไม่ได้ตัดนั่งจริงจังแต่ว่าคือแกโฉบโฉบที่จะทำซึ่งแกโฉบเล่นจังตาผมก็เห็นว่าโฉบเล่นจังตาก็ผมบึงเลยไอ้ลงทำเลย
อืมอืม อืม โอ้
ไอไอจีทำไมอยากจีไอจีทำไมครับตรงนี้
อ่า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  คือถ้าเราเล่นนะครับจะอยู่เปลหูเปลจาคือเล่นไงว่าเป็น อ่าสงกล้าสมบัติลุง
ครับ
อ่าเป็นลูกซุ้มอยู่เป็นลูกลายอยู่
ก๊อบดีตัวนี้ก๊อบดี
เออตัวนี้จะจะเป็นลูกซุ้มอยู่
ไม่ตับนี่ก้องโบเจือ
โอ
เพราะ
้
คือเขาจังตีก็ไม่ได้ตับไอจากปงก็ไม่ได้ตับไอก็ผมปาไอโบเจือเลย
อืมเพราะว่าถ้าเล่จากไม้ตับนะครับจะเป็นไม้ตับอ่าเบนระอิดไม่ถึงกับกลุ่มมากแต่ว่าก็จับจับมือดีนะครับ
รูปนี้ เอ่อไม้ตับจังนึง รูปจังนึงกับรูปจังเวียนไม้ตับนั่งตุน นั่งตุนรอตะโกริต
โอ้ตุนซะเองอันนี้รูปนี้
ตุนได้เองครับ
โอ้ ซึ่งรูปนี้อันอ่าเราโจเพื่อมันเป็น signature ของสงขลาแบบหรือรูปนี้เดี๋ยวต้องมี
รูปนี้แบบเดิมน่าจะเป็นจังซื้อนำหน่อยพี่ปอถึงยินในยินเพลงนั่งซื้อมังเพลงลุงหนัดมังเพลงอาจารย์นครินทร์มังเพลงลุงตู่มังก็ยินเขามีครับมีมีอย่างมันเขาครับ
อืม อ่าอ่าใช่ เออ คือเป็นต่างอำมาตย์ได้เป็นคุณพลได้เป็นเป็นได้ต่างเพศเลยรูปนี้
ครับ ครับ มันโกงโกงดี นี่อำมาตย์กับนี่จังเจือนั่งหัวบาน
อำมาตย์
ปุ้มสื่อนั่งไปเหล็ก สื่อสื่อนั่งมังสื่อกับนี่จุดจุดเดียวนะพี่โบครับตัวนี้โอ้
อ๋อตัว
โอ้นี่คุณจุดกันแล้ววะอันนี้ต้นมาที่หลังเนี่ยตัวนี้
แต่ว่าคงนั่งเจือกัน
ครับ ก็นั่งเจียกันร่วนมาก็นั่งเจีย
อ่าแต่ว่าถ้าเราจะสังเกตนะครับตัวนี้คือ อำมาตย์ ของสงขลา
ครับ
ส่วนใหญ่จะจ่ายทรงนี้นะครับเป็นทรงทหารว่าง อ่าเป็นทรงทหารทรงนี้คือตาเย็นนั้นในใต้ปลูกกันก็ใช้อาจารย์นากาลินจะอินมาร์กนะครับเปลี่ยนนี้
ครับ รูปนี้จ่าชมพร
ต่อไป จะรุ่มโพน
พี่นัทเป็นคนตั้งคือรูปเนียนเป็นเอ่อรูปตำรวจจังติงเป็นคนตัดในเพจอาจารย์นครินทร์ถึงที่ก็เลยเรียกจ่าชมพรนั่นก็ว่าอยู่เหมือนโปบุ้ม
อ่า โอ
ถึงกับโบนี่ก็เรียกจ่าชมพรกันเม็ดตั้งนั่งตีนนั่งโลตัสเลย
้ เออ แต่คือส่วนใหญ่คือจะมีในเป้ง
ครับ ครับ
คือเกือบตรงนั้นในท้องนากาลินกัน
ครับ
อืม
อันนี้ก็จังจังพลึกลาว ครับ
อ๋อ
ซิกเนเจอร์อันนี้ จังจังวินรูปพระราชตัน
อันนี้ ช่างวินนี่
กับรูปพระราชตัน
แต่จะอยู่ส่งไปเหมือนกับก้องจังลาบนะ
กับหมดกีนู
อ่าหมดลาบเลยนะอาจารย์โปรมันตัวนี้หมูลาบอ่า
กับ เอ่อจังวินแกจบตัดเป็นจังลาบด้วยผมผมไปซื้อมา
คือตัวนี้ได้มาคือตัวนี้
รูปพระราชตันเขาอาจารย์นักดิน
อ๋ออาจารย์อาจารย์ให้มาเอง
อาจารย์นายครับแต่ว่าไม่ได้หมายตับกะไม่ผลนั่งเกียร์ลาว
อ่า คือถ้าเราสังเกตนะครับว่าลักษณะเปลี่ยนเลยนี่คือจะออกอยู่แบบของตาลาบของจังลาบปัตตาลุง
กับ ชายส้มๆกันครับ
อืมแต่ว่าจังวินจังวินผูกม่วงเลยนะเป็นคนตัด
ครับ นั่งเกียร์ลาวรูปนี้ครับ
นี่ครับคือ ถ้าเห็นได้ว่ารูปนี้ ละเอียดพอสมควรนะครับคือนั่งเกล็ดเกล็ดปุ่มเกล็ดเลยตั้งแต่นี่มีหมวกพยาบาล
ครับ รู้สึกว่าไม่รู้กี่บ้านเลยถึงเล็กเกอร์ป๋องแล้ว
โอ
ช่วยกันช่วยกับช่วยจังช่วยจัง
้
ช่วงจังรูปนี้
ใช่
นั่งเกียร์ตัดนั่งตีตา
โอ
ถึงอ่ะก็ใช้กำไรยกก็ว่านั่งก็ยกว่าไม่ไม่เบื่อ
้ โอ้ก็คือ
ใช้กำไรยกครับ
มันจะทำอะไรยกกันตั้งแต่หน้าได้ทำอะไรแดง
ครับ ครับ
<laughs> ตัวนี้ไล่ปีอะไรยกนี่
ตัวนี้ก็เขียนใหม่ๆพี่โปเดตัวนี้แล้ววะ ตัวนี้ไม้ไม่ตันได้เขียนนี่ได้ย่อยักษ์มาตัว ก็น่าจะประมาณอุกอุกโชงกันพี่โปครับ
ก็คือตั้งแต่เริ่มเล่นเหลืองนี้ไม่ไหม
กับ กับโจบเรื่องนี้คือเล่นั่งโปรมเรื่องตาโปรมเรื่องยศตรี
อืม ยอดสี
ครับซึ่งผมมาอยู่นี่ซึ่งบุบมันเรื่องเดียวกันซึ่งก็
เรื่องเดียวกัน
ซุ่มๆกันครับซึ่งจ่ายใหญ่วันนี้ เบบก็มาจากเก่งตดกัน
แต่คือก็ถ้าสมมติว่าในก็อาจารย์ดินก็ยายเป็นซีเลยนะตัวนี้
กับเรื่องตะรั่วยักษ์
อืม
ใจช่วงช่วงเดียวกันครับ รูปนางนี่ก็บริษัทเดียวกันพี่กับต่างต่างก้าวเลย นี่ก็จังปองครับจังปองนาตำ จังปองนี่จบเลน
อ๋อ
จบเลนจังท้าถึงก็ อ่าเขาจะดูเรลายเอาเองกับ
อ๋อคือว่าลายแล้วนี่คือจะเอามาใส่
กับจี คือเขาก็วาดแบบเองได้กันพี่พอคือจบจบตัดรูปนั่ง
อืม อ่า
ซึ่งผมกับโบรูเขาจบตัดรูปนั่งกับผมเชียร์จีตัดตัดรูปนั่งกันเนี่ยจีก็รังสรรค์มาครับ
อ่า อ่า ก็
ซึ่ง
ก็ไม่ไม่ต่างเลยกับฝีมือเลยไม่ต่างเลยมาอาจารย์เลยนะคือช่วยช่วยมาก
กับ กับ อย่างต้าเรียกน้องปองน้องปอง อันนี้ก็ไล่ของเขาเขาคิดเองครับเนี่ยเขาก็คือเขาเรียน
โอ้
อ่า
ต่างสิ้นมา
กับศิลปกรรมรำไทยคุณอะไรก็จีก็จะมีความ ครีเอทสร้างสรรค์มาอันนี้ก็จังปองกันครับ
ตบ รูปนี้พูดถึงว่าเป็น signature ของ
ครับ จังปอง
นี่จากปองปีนะนี่
ครับจังปอง อ่าอันนี้ก็จังปองแต่ตัวนี้มา
นี่ มาก่อน
มาปีอกจงอันนี้มันมีที่มาแล้วตัวนี้พี่ปอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลากันตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
อ่าได้ได้ได้ครับได้ อันนี้ก็จังปอง คืออันนี้เป็นจังชืดเออเป็นจังท้าในเพลงนั่งเริ่มชิ้นซึ่งนี่เป็นจังชืด นำหน่อย
ส่วนใหญ่เรียนเนียน ส่วนใหญ่จะมีกันมากนะในในจังหวัดสงขลาเกือบตุกนั่งมีมีมีต่างเม็ดเลย
ครับ อาจารย์ท้าก็ตัดอยู่กัน
อืม ต่อไปรูปนี้แต่ว่าน้องยกว่ามีแต่ไปเตมา
อ่าครับ ผมว่านายนั่งทุกคนนี่เป็นเหมือนเม็ดคือเราพอเราชอบเคยถึงเราเอามาใช้ในในรูปหนังครับ
เอออ่า
ผมเล่นเรื่องรักทรมาน
อ่า
ซึ่งก็มันมีอยู่ตัวชื่อเอ่อนึ่งหรือไทยซึ่งคนที่ผมโจมันชื่อไอ้นึ่งพอดี
อ่า อ่า
ซึ่งก็ นี่นี่ที่เขียนว่านางในควันนี่ไม่ใช่นางในควันคือโจบซึ่งก็ไม่เอา
อ่า
ซึ่งก็ในควันนางในควันปรากฏ ซึ่ง
คือเข้าใจความรู้สึกเลยตรงนี้เข้าใจความรู้สึก
กับมันซึ่งผมจำได้ว่าเขาเขาจบตอนนั้นเขาฮิตมันว่ายางมัดผมที่มาจากเชียงใหม่พี่ปอที่เป็นรูปสตรอเบอรี่ได้ไหมนะซึ่งอะ
อ่า
จี ต้องนั่งสักตัวซึ่งยางมัดผมสตรอเบอรี่จีว่าได้ครับเนี่ยก็มาเป็นแบบนี้
เออ คือผมเชื่อว่านายหนังตะลุงทุกคนนี่ต้องเป็นเมื่อทุกคนคือ <coughs> ใช่กับยิ่งกันมันมันมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วพี่ก็เคยมีนะแต่ว่าตัดรูปนางมาปุ๊บเราโฉบเคยในตอนนั้นเคยเป็นแฟนเราเราเอามาเป็นเจอรูปนางรูปเลยเป็นเจอนางเอกหรือว่าเป็นเจอเจ้าหญิงอะไรคือว่า
ครับ ครับ
มันมีความสุขกันเดียวในตอนนั้นซึ่ง
ครับ
เหมือนกับเราได้ออกชื่อเขาไปกันนึงมันได้นึกถึงอืมเนี่ยครับ
ครับใช่
อ่า
ซึ่งก็ผมก็มีเกวนกับตั้งเหน่งไม่ได้เล่นกับ
ทำไมเล่นต่าง
ลูกศิษย์ตาเวียนกับก็คือนั่งปลาหมูดต้องดีเลย พี่มูดพี่มูดเรากับพี่มูด
โอ้ปีมุด ปีมุดตัดเลยนี่
เป็นลูกศิษย์จังเวียน
โอ้นั่งปราโมทนะครับนั่งปราโมทเอ่อซ้ออัตโขสิทธิ์
กับ พี่มูด ใช่แล้วครับ
เอ่อพิมพ์
ครับผมเล่นกับพี่มูดมาตีกลองง่ายก็ลูกกูที่ผมเล่นกับต้นหมากเป็นนายนั่งกันนึงก็
อืม
รู้จักกันดึงมาเล่นด้วยกันครับ
แต่ถ้าเล่จากลักษณะแล้วนี่คือ มันกับหลงเวียนปกเลยนะการลงซี่การเดินหมุกเดินเลยนี่
ครับ
นั่นหรือไม่หลุมนี้ยก
รูปนี้รู้สึกว่าจะมีหรือว่าลืมจะเรียนแล้ว รูปนี้น่าจะอุกอุกอุกสองอุกสามแล้วนะครับพี่ปอ
โอ้
จังตี้นี่มาโปร่งกับสถานการณ์ปาลี
อืม
มาโปร่งเป็นจังติงในเป้งอาจารย์ปั้นมือปี
อ่าอ่าเคยเคยเคยเห็นอยู่เป็นจังติ่งดูตรงนี้
ครับ ใช่ ครับ ผมว่ามันอยู่ร้อยดีตัวนี้
แต่รูปนี้เต้มันเดเหมือนจังติ่งเลยนะพี่ว่า
กับเขาเขาจบจังติงผมว่าก็ถ้าจบเลยก็เอาไว้เหมือนเลยแต่ว่าอย่างติงนึงที่ทำไมเหมือนจังติงที่จังติงแกเมา
อืม เออ เออเรือติ้งหนึ่งเลยเรือติ้งหนึ่งเลย
<laughs> ไม่เมาดี ครับแล้วจริงเลยแล้วจริงเลย จังท็อปกิจจานุ่น
อ๋อน้องท็อปนะครับนั่งท็อป
กับท็อปน้องท็อปมือปีน้องท็อปรอดตะโกริดกับเป็นอาจารย์ต้าในเพลงลุงหนักแต่ว่านูเสือเขียว
อยู่ล็อกแต่ว่าเพลงนี้แต่ตะเลจากนาจากไรอะครับคืออยู่พวกควันตูนจริงๆเลยตัวนี้
ครับ รูปนี้
ปลอปากเอียดตึ้งควันแจ้งมานา
รูปนี้ยกเป็ดกับเพิ่งมาเพิ่งมา รูปนี้ร่องจังคือจังเจียตัดปุ่มตาซีเอง
อ๋อ
ครับ ไปที่ที่ถึงรู้สึกว่าตาตาพิษอยู่กรณีดำดำ คือตีเนี่ยไอ้ตีของ คือคือรูปนี้เป็นสนมในเป้งบุตรเหยื่อถึงผมมาสนมนึงกับโก้แกมาเล่นนึงแกไงมาถึงเหมือนผมไปไปเที่ยวลาดลาวถึงเด็กเสื้อวันมันจือนูรุ่นถึงอยู่อยู่ปันเนี่ยพี่ปออยู่เมื่อบอกนี่
โอ
ถึงไงจือนูรุ่น
้ โอ
บอกว่าไอ้เต้ว่าอีนูรุ่นถึงก็มันตกมาให้ทำกับรูปนี้
้ <laughs>
รูปตานี่จังจีนจังจีนนี่คือร้านของบุตรเหยื่อคือบ้านนั้นก็ตัดโอกันต่างบ้านเลยครับ ถึงอ่ะ
อืม
ก็ปึงขึ้นกับปุ่มจบลาเลยกันนั่งปึงขึ้นเราอักอักอักราคาได้
เออ เออใช่เราว่าโคได้เล่นไงไอ้
กะ สามร้อยตอนนี้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่า บริษัทจังเจือกับการจังเจือดูแลกันใส่ตับใส่ได้อีก แบบกงเคยเห็นอาจารย์นักเรียนเล่นวัวแบบนี้อยู่กันพี่บอกคือแกเล่นคือลูกศิษย์อะไรโบเจือตัดมั่งจังจังเรือตัดมั่งแต่ผมก็จบตอนนี้
คืออาจารย์นี่นั้นคือแล้วแต่ก็ตัดไปให้
กับ
เพราะว่าคือถ้าไอ้โต้งนั้นบางตัวปากเลยมันจะไม่เหมือนกันนะครับตาไหนแปลนตรงกลางนี่ตึงมันจะอยู่ตุนตุนปมปมมันเนี่ยไอ้โต้งตรงกลาง
กับ กับ มันเอียดไว้ตีตะกี้
จ่ายมันจะอยู่
หลังนั้นก็ตัดได้เต่ากัน
มันคือมันจะอยู่ตุนแล้วก็จะใส่ไม้ตับลังนะครับ
กับใจ
ตึงไอ้ซี่แก้วนี่ก็คือว่าจะเป็น
กับกัดแบบตรงกล้าเลยดี
เป็นแบบตรงกลางคือไม่ใช่ซี่แก้วก็คือเอาจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าใส่ปลาจงเบนนะ ก็คือใส่ปลาตุ้งนี่แหละแต่ว่าเป็นตามากลูกคือปลาตุ้งไล่ไม่ตีกันเนี่ยนะ
กับ กับ
อ่านี่คือตะละเวนนะครับจะได้ใหม่ตับลังไอ้ที่แก้ว
กินจองกับนี่จังจีนลาว
โอ
จังจีน้นี่คือร้านโปเจือ
อ่าเสตัดรูปตาเด็กเดียว
อ่า กับร้านโปเต้ากับนี่ครับ สามร้อยลาครับอาโกลา
แล้วตึงไอ้แต่ตรงสีม่วงกันเนี่ย
เอ่อตอนเรกันก้องหรือมันที่มักชุกพี่โบที่มักชุกที่น้ำตาลนั้นซึ่งนี่ก็มันเม็ดเนี่ย
อ่า อืม
ซึ่งก็ก็หลักตาที่ม่วงนะครับพวกมันได้เหมือนกันเลขนี้ออกโจมันดำลงเป็นหน้าว่าบ้าน นี่ฮะเล่ยากผมนี่แปลว่า จังดีจ้าครับนั่งมิง
อ่านั่งมิ่งทัด
ผมว่ามิงช่วยทำรูปลูกลูกเช้าลุงทีไอ้พีที่ดิ
เออ
ถึงมันว่า ชุดปรับเปลือยกผมว่าใช่ชุดนักเรียนนั่นวะ
อืม
ถึงอายุเราโจนเสื้อปลาที่ยมพูกางเกงที่น้ำเงินที่กลม
อ่า
นึงอะจำลง
แล้วถึงเงินมันใช้กับปรุง
ยกแบบนี้ กับกับสไตล์จังเนี้ยกับตามอารมณ์มัน
<laughs> แต่นี่ใช่โน
อ่า
อ่าพี่
พี่นี่ เอ่อ ผมตั้งชื่อว่าแต่เขาไม่ไม่ชื่อเพลือก็ได้ใช่ไหมพี่พ่อพี่ถึงกับกองผมนี่ชื่อพี่เต็ดพี่เท
อ่า อ่าอ่า
ครับ
มันมีไอ้วงไอ้กุยมั่งไอ้
เพราะ อ่าครับอันนี้พี่เต็ดพี่เท
อืม
พี่นี้นี่มันมีดีมาว่ามันเป็น พี่ที่อยู่ในเพลงส่งเพลงดังเดิมของนังชาตรี โซอัศวินหลากหลายครับซึ่งเป็น
อ่า อ่าอ่าเคยเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
เป็นอาของลุงตู่
อ่า
ครับซึ่งลุงหนักกระจายกูนี่แบบปฏิอยู่กัน
โอ
ครับซึ่งกั้บผมก็ไปม้วนกันแล้วสื่อนังไว้ลุงตู่ลาครับตรงนี้
แต่ว่าตาของหลงหนันแกเชื่ออะไรอ่ะ
ครับ
ยก
ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าไอ้นี่ดีมันได้ชื่อพี่เต็ดพี่เตนมันเล่นลำตัดพี่ปอซึ่งไอ้นี่ดับเต็ดตาละเต็ดเต็ดเทได้ยินเรียกเรตาละเทตาละเต็ด
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
ก็เลยไอ้ชื่อไอ้เต็ดไอ้เทนักตัว
อ่าเคยเคยเคยได้ยินอยู่หมองนั้นตาลาเล็ดตาลาเล็ดเต๊ะเต้ได้ยินเสียงเตตาลาเล็ดตาลาเล็ดอ่า
ครับ ครับนี่ครับ อันนี้ครับผมผมผมลาวได้กว้างลาวพี่ปอคือตอนผมมาโยไปไหมลุงรินแกแอนตี้แกไม่เคยให้เล่นรูปปันนี้รูปต่างจังหวัดแกแกคือไม่ใช่รูปต่างจังหวัดไม่ดีนะครับคือถูกรูปดีเหมือนกันไหมแต่ว่าลุงรินว่าคือเราเป็นนั่งปอดซึ่งคือให้ยักษ์ซึมซับโค้งบ้านเราก่อนครับ
อ่า อืม อ่า
ซึ่งที่นี่ก็รูปนี้ผมมาตัดลังลุงรินเสียแล้ว
โอ
ที่นี่ก็คือผมไปกว้างทิพย์นั่งมานัด
้
กะเกโชบเอ่อ
แกมีไอ้เปียกกัน
มีไอ้เปียกกับ
เราชื่อว่าแกจะเล่นไอ้โต้งไอ้เปียกของแก
กับเลี้ยวเตะครับเลี้ยวเตะอารมณ์ที่ไอ้เปียกไอ้ควันเมืองมั่งเลี้ยวเตะซึ่งเรื่องที่ผมกว้างกันอยู่หัวปูดเกลียว
อ๋อ
ซึ่งที่นี่ก็ตัวนี้โบเจียตัดครับเอ่อโบเจียว่าโบเจียเคยไปเปลี่ยนมาตับให้ลุงหนัดที่บ้านซึ่งกัดตับเบบมาแกว่านี่โอ้ตับก้องปีหนัดมาเลยวะ
อืม อืม คือของลุงหนัดจะอยู่ปันนี้เลย
ครับอยู่วันนี้เลย คือก็จากที่ว่าลุงลุงเซิร์ชนั่งประเทศจากวงหลายความว่าอ่าของอาจารย์อารุ่งกับพวกลุงหนัดเหมือนกันเลยว่าอันนี้ไม่ได้เสื้อไอ้นู้นได้เสื้อ ครับซึ่งอันนี้ก็จังตีจังตีลาที่ยุคเล็กเลยสามรอยรวมที่สามรอย
อ๋อ คือ ไอ้ผุ่นแก้วไส้ ไส้เสื้อนี้ อาจารย์เล่นก็เล่นอยู่กันนะแต่เล็ก
ครับใช่ครับ
ซึ่งตาใคร
ต่อเตาอยู่เลยตอนนั้น
ผมเคยไป ท่านยุกลูปของนั่ง จุลี
ครับ
จุดเกณฑ์รูปลกได้ใส่เสื้อได้กางเกงพี่
อ่าใช่ครับเคยเห็นเคยเห็น
ก้องก้องโปลีก้องก้องโปเลียนคือ
ครับ
รูปไอ้ปุ่นแก้วไอ้เปียกกันกาใส่เสื้อกันใส่อันกันใส่ใส่เสื้อกลามข้าวถึงไอ้โน้ตก็คือใส่แต่กางเกงอ่าใส่กางเกงเมื่อกางเกงโว้กางเกงยีนนะแต่ไม่ได้เสื้อแต่ปุ่นแก้วมันได้เสื้อไอ้หน่วยเตียงได้ใส่เสื้อไปไอ้ตรงได้ใส่เสื้อไปก้องแก
ครับ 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 ถามว่าเมื่อกี้กับพี่บอกคือลุงรินน่ะแกโฉบนั่งจุลีด้วย
อ่า อ่า
ซึ่งตอนผมบอกว่าเป็นลูกศิษย์นั่นแกว่าลูกไปคว้างนั่งจุลีแต่ขับปันนั่นเนี่ยเชียงสนีแกว่าคือขับจะชานขับได้จังหวะ ซึ่งก็ลุงรินเล่นไอ้นูดกันเล่นบุญเกลียวกัน
โปรโลทหรือว่าถ้าจำไม่ผิดนะอาจารย์ลินเคยเล่นเรือไอ้เตียงร่องตัวกัน
เล่นกับเล่นเล่นใช่ครับใช่ใช่
อืมอาจารย์ลินเคยมีอยู่เรื่องหนึ่งกันที่เล่นไอ้เตียงร่องตัว
โปนักตีตาซีตัวนั้น
โอ
มีที่มาที่ไปครับซึ่งก็
้
รูปนั้นก็นั่งกับตันรูปตาทีงเก็บเหลือย
อ่า อ่านี่กัปตันนั่งกัปตันตัด
อ่าครับ นั่งกับตันนี่คือโหนงกง
นั่งเต้ก้องจังก้องจังเต้
นักตีครับ ซึ่งก็เบบก็ใน เพลงอาจารย์นักรินแต่ว่าวัวมันปุ๊บไอ้ข้าวกับตัวนูมันก็ลุงนะซึ่งก็ไอ้นี่ก็ปุ่มไม้เขาย้ายเบบ
อ่า
ก้องเดือมัดเอียดเลยผมว่าถ้าออกจอยจัดจัดไปด้วยว่า
เออจริงจริงจริง
ซึ่งก็ นั่งกับตันก็เขาก็ย้ายเบบตามความคิดของเขากับเด็กปอตีตลก
เก่ง เก่ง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 น้องกัปตัน
ครับนี่ก็กองนั่งกับตันกันไอ้นี่
อ่านี่ก็นั่งกัปตันกันนะครับตัวนี้
ครับ เขาเขาถามว่าโอ้ขนาดไหนไหนพวกว่าเอาไว้ชุดหยักซึ่งตายรางวัล
โอ
ผมมีค้วามคิดว่าถ้าว่ามันเล่นเรื่องใหญ่รวยพระอีก เอ่อวิ่งนี่อยากตึง
อืม
รูปเอาไม่ทันไอ้ตาจีช่วยโลกปาทุงตึงอะไอ้นี่มันโป่งเราก็จินตนาการตึงวิ่งชนอยากปรางบน
เออ ไอ้นี่มันเป็นอารมณ์คันเดี๋ยวว่ามันอยู่ในหนังตะลุงอยู่แล้วนะครับเราก็ได้ความรู้ไปครับ
ครับ
คือคุมแป้งนี้เต้คุมเราวันน้องก็คุยกับผมมาว่า
ครับ
<laughs> อยากอีมาเผยแพร่นะครับเรียกว่าเผยแพร่เราเอ่อมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
ครับ
เอาละครับก่อนที่จะจบรายการนะครับอยากให้เต้ฝากอะไรสำหรับผู้ที่ชมรายการและก็ผู้ที่ว่า อะ
ยกยก เดี๋ยวไอ้ที่ควัก
อ๋อเออไม่เอาไม่เอาไม่เต้เต้
นากันอะไรพี่บอ ไม่พลือไม่พลือเลยว่าเราไปไหนไปกันอยู่กู
ก็พูดถึงว่าเราก็เอ็มเลยนะครับเรื่องความรู้วันนี้แต่ว่าเรามาเตเรามาแต่งแป้งน้องก็ยกวันนี้คือพูดถึงว่า
ครับ
ตั้งรูปหนังแต่ว่ายกสะสมมาแต่ยกอ่าได้มานี่ก็พูดถึงว่าไม่ใช่เราบ้ารูปอย่างเดียวแต่เราก็บ้านิยายแล้วก็มีสิ่งแต่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุขนะยกนะ
ใช่ครับใช่ครับพี่บอ
คนจะจบรายการกับอยากให้ยกฝากอะไรตึงแฟนรายการเลยครับผู้ที่จบหนังตะลุงเลยครับอยากจะฮัดหนังตะลุงอยู่มั้งกับน้อง
อ่าครับก็ก็ฝากว่าให้ ช่วยกันอ่าเมื่อคนในที่ชอบเล่นหนังตะลุงเนี่ยครับก็ให้มีความพยายามในการฝึกฝนขึ้นไปครับเพราะว่าของเรานี่ถ้าเราไม่ฝึกเลยเราไม่ ไม่ไม่หัดเลยเนี่ยมันก็สำเร็จยากครับแล้วก็ให้พยายามทำมันบ่อยๆทำให้ เล่นในถึงเกณฑ์คนเด็กอาจารย์เคยสอนว่าโรงเรียนว่าเล่นนั่งเรื่อง
อืม
เรื่องนึงเล่นในถึงเกณฑ์ที่ผมถามว่าเล่นเรือครูเล่นในถึงเกณฑ์คือแกว่าพลิกเพลงเราไม่รู้พลิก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 เลยวะ
อ่า
ครับอันนี้คือเล่นในถึงเกณฑ์เล่นในเข้าใจคือไอ้แบบรับตาเห็นในตาเลยว่าฤาษีจักอยู่บนนั้นนกอันสัตว์โซนรูปยักษ์เดินบนนั้น
ออกรูปนี้จำได้แล้วตัวเดียวไว้ออกมาเล่นอะไรอ่ามีมุกมีเลยนั่นไปแล้ววิธีแก้ปัญหา
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
เนี่ยครับคืออยากให้ทุกคนเอาตรงนี้ไปปรับใช้แล้วก็ ถ้าใครอยากจะหลับนั่งใครยกนะครับสำหรับคนที่อ่าดูอยู่นะครับช่องทางการติดต่อหรือว่าอยากจะตักมาคุยแลกกับพี่ยกส่วนตัวปะนี้ครับอ่าเบอร์ตัวรับหรือว่า
อ่าครับ
Facebook หรือว่าช่องทางการติดต่อนี้ตั้ง
เฟซบุ๊กครับก็ยกปกวัน Y O K P A K A W A N ครับ
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับอ่าเฟซอ่าเฟซของยกนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับนั่งใครยกศ.นครินทร์
อ่าตรงนี้เลยครับ อ่า อ่า เบอร์ครับศูนย์เก้าห้าครับศูนย์หกเก้าครับแปดสองศูนย์สี่ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เราครับ
อ่าครับขึ้นตรงนี้เลย
<laughs> เอาเลยครับสำหรับ อี พี หน้านี้ก็เราก็อยู่กันที่คำเลยเราสำหรับ อี พี หน้าครับผมจะพาไปแตกแป้งไข่พาไปอ่าไหนนั่งหุ่นไหนครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดซับตะไคร้กับช่องประทุมศิลป์สตูดิโอเลยครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอขอบคุณน้องยกมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ